สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง A_rider นะครับผม เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้กันนะครับเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ของไรเดอร์ปะทะคารมกับลูกค้านะครับผมซึ่งลูกค้าเนี่ยก็ได้ทำการเรียกใช้บริการนะครับโดยการเรียกผ่านแอปนะครับรอบแรกเนี่ยที่ลูกค้ายกเลิกไปนะครับเพราะว่า ไรเดอร์เนี่ยมาช้านะครับแต่ ไรเดอร์เนี่ยมาแล้วนะครับ แล้วคงจะ กลับไปนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็เรียกใช้บริการอีกนะครับไรเดอร์ก็เลยต้องมาอีกรอบนึงนะครับ ก็เลยทำให้เกิดมีปัญหากันเกิดขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับ
เออยังไงเหรอ
อ่า
ก็เรียกรถผมมาผมขับโบครับ แล้วก็ยกเลิกผม
แล้วเมื่อกี้ว่าควายอะไรพูดอะไรไม่เป็นเมื่อกี้ค่ะ
อะไรครับ
อย่ามาใกล้หนูค่ะ
โอ้โห
อย่าเข้ามาใกล้หนูค่ะพูดมาค่ะ
เรียกรถแล้วยกเลิกแม่งตลกเปล่าวะกูเสียเวลาเสียน้ำมันมานะเว้ย
พูดมาค่ะ อ่า
2 ครั้งด้วยนะไม่ใช่ครั้งเดียว
อ่า พี่ดูค่ะ
นี่ครับเขาบอกว่า 2 ครั้งนะครับผม
พูดมาอย่ามาใกล้หนูนะคะ แล้วพี่พูดอะไรเมื่อกี้
<laughs> ลูกค้าชั้นเลวนะครับ
แล้วแต่ค่ะ
แล้วแขกโอ้แม่งน่าโมโหไหมล่ะพี่
แล้วพี่มาด่าหนูได้ยังไง
อ้าว ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นจอดรอตั้งนานแล้วใจเย็นนานแล้ว เป็นพี่พี่คิดยังไงพี่ใจร้อนไหม
พี่คะ หมุดพี่มันอยู่ตรงนู้นค่ะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
อะไรครับผมมาจอดตรงนี้นานแล้ว
มันไม่ขึ้นค่ะ
มันไม่ขึ้นอะไรตลกหรือเปล่ามาถึงรถมันขึ้นบอกอยู่แล้วว่ารถมาถึง
มันไม่ขึ้น แล้วหนูก็ยกเลิกเพราะมันอยู่ตรงนู้น
นี่ไม่จบนะเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
อ่า
ผมมาตามหมุดที่คุณปักมันจะไม่ตรงได้ยังไงไม่ผมจะ
อ่า
คลิปเนี้ย
มารอคุณถูกแล้วเนี่ย
ลูกค้าเป็นคนถ่าย
จะดิ้น
ใช่
ทั้งหมดนะครับผม
อะไรอีกจะดิ้นอะไรอีกอะ
อันนี้อะไรคะ
จะดิ้นอะไรอีกจะแก้ตัวอะไรอีก
นี่อะไร เปล่าค่ะ
2 ครั้งด้วยนะมึงอะ
แล้วพี่มีอะไรมาด่าหนูตรงหน้าพี่เขาอันนี้สาธารณะมากเลยนะพี่
แล้วยังไงต่อครับแล้วคุณจะยังไงต่อ
แล้วพี่มีจรรยาบรรณในการขับเก็บไหมพี่ได้เรียนมาไหมพี่คะ
นี่เรื่องอะไรคุณเรียกแล้วคุณยกเลิกผมมาเสียเวลาเสียค่าน้ำมันนี่จรรยาบรรณอะไรครับ
ใช่ แล้วคุณต้องมาด่าแบบนี้ไหมอ่ะมันไม่ใช่นะคะการขับเก็บ
ฮะ ผมมาถามไงว่าทำไมยกเลิก
พี่คะไม่ได้ถามเมื่อกี้พี่เดินมาแล้วมึงเป็นใครมึงเป็นใครอย่างนี้เลย
ทำไมยกเลิกเออกูถามมึงแค่นี้ตอบได้ไหมล่ะ
อ้าว ก็มันหมุดอยู่ตรงนู้นหนูก็บอกแล้ว
ตัวหมุดอะไร
หนูรีบไปไงหนูก็เลยลงมา
รีบไปอะไรผมมาจอดรถคุณตั้งนานแล้วแก้ตัวไปเรื่อยเปื่อย
นั่นไง
การยกเลิกนะครับทำให้ไรเดอร์เนี่ย
โธ่
ดูนะคะ
เสียเวลานะครับผม
หนูมีชื่อพี่อยู่ค่ะ เดี๋ยวยังไงหนูแจ้งเข้าไปในแอป
ไปเลยไหมล่ะไปไหมสองวันเขตไปเลยตอน
เพราะว่า
ไม่ค่ะเดี๋ยวหนูแจ้งเอง
นี้ไหมไปตอนนี้เลยไป
ไรเดอร์เนี่ยจะต้อง
อย่าเข้ามาใกล้หนูค่ะคุณพี่ค่ะ
โอ้โห
ขี่มานะครับ
อย่าเข้ามาใกล้นะคะ
ซึ่งการขี่มาเนี่ย
แล้
ไม่อยากทำหรอกบอกให้
วจะเจอกันค่ะ
มันก็ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับผม
ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรเหรอกูทำอะไรมึงเหรอมึงมือหรือยังเขาถือมีดไอ้ต๊อสายต๊ออะไรเนี่ยถือมีดแบกยังไม่มีอะไรเลย
แล้วเจอกันค่ะ
นี่กูแค่มาถามว่าทำไมมึงยกเลิก
พี่ตรงนี้มันออกยังไง
กูเสียเวลาเสียค่าน้ำมันมา2 รอบเลยยกเลิกโอ้โหเร็วจัด
แล้วเจอกันนะคะ
สอนอไหนไปเลยไหมไปไหน
เจอกันที่ TikTok ค่ะ พี่ใหญ่สัส
อันนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปที่2นะครับ มาดูลูกค้าชี้แจงนะครับผม
กรณีแรกนะคะเรื่องยกเลิกค่ะ
อันนี้ ฝั่งลูกค้าชี้แจงนะครับมาฟังกันครับ
ก็คือหนูยกเลิกจริงค่ะ แต่ว่าครั้งแรกที่หนูกดเรียกโบนะคะ ก็คือหนูกดได้พี่คนนี้ค่ะ ได้พี่เขา แล้วมันรอนานก็คือหมุดมันอยู่อีกที่หนึ่ง ที่พี่เขาขับมา แล้วมันมีเวลาประมาณ8 นาที คือหนูต้องรีบไปแล้วหนูก็เลยกดยกเลิก อันนี้คือประเด็นแรกค่ะ แล้วหนูก็กดยกเลิกไปคือจบแล้วหนูไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใคร และไม่รู้ว่าพี่เขาอะมาถึงหรือยังเพราะว่า หนูกดเห็น8 นาทีปุ๊บหนูก็ยกเลิกเลย และกดรอบที่2นะคะ หนูก็เจอพี่เขาอีก แล้วหนูเห็นเป็นพี่คนเดิม หนูก็เลยแบบว่าแบบ มันยังไม่มาจากที่เดิมก็คือหนูก็เลยแบบได้พี่คนเดิมหนูก็เลยกดยกเลิกไป เพราะว่ามันเป็นพี่คนเดิมไงคะ จนหนูกดครั้งที่3ได้พี่คนใหม่ โอเคเขาขึ้น2 นาที หนูก็เลยลงมารอพี่เขา พี่เขาก็มาถึงพอดี แล้วพอหนูลงมารอรถนะคะ พี่คันใหม่ก็คือลงก็คือมารับหนูแล้ว หนูก็ขึ้นรถไปแล้วหนูก็แบบแล้วพี่คนนั้นก็เดินมา แล้วก็มาขวางหน้ารถแล้วบอกว่า อันนี้เรียกไปไหน ใช่เรียกไป คันนี้ไหมคนนี้ไหม แล้วก็แบบตะโกนขึ้นมาเลยว่า มึงเรียกกูแล้วมึงยกเลิกทำไม แล้วก็มากระชากหนู แล้วก็มาดึงแขนหนูที่จะลงจากรถแบบ ก่อนที่หนูไม่ได้ถือกล้องขึ้นมาถ่าย คือมันแรงมากเลยพี่ คือทุกๆคนแบบหันมาที่หนูแล้วก็ขนาดเจ้าของหอที่อยู่ในหอก็เดินออกมาแบบว่าแบบอย่าทำแบบนี้นะพี่อย่าทำแบบนี้นะหนูแค่ต้องการว่าแบบ ทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย ซึ่งหนูก็ยกเลิกไปเพราะว่าหนูรีบที่จะไปทำงานของหนู คือหนูตกใจมากๆ คือตอนที่หนูหยิบกล้องขึ้นมา เห็นไหมตอนขนาดหนูหยิบกล้องขึ้นมาแล้วพี่เขาแบบ ยังพูดไม่สุภาพเลยพี่ๆลองคิดดูตอนที่หนูยังไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมา และอันนี้หนูไม่ได้โทษใครนะคะ ว่าผิดหรือไม่ผิดหนูก็ผิดค่ะเพราะว่าหนูยกเลิกไป2 ครั้งแต่หนูไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ และที่หนูยกเลิกไปอ่ะ หนูยกเลิกตอนที่เขารับปุ๊บแล้วหนูยกเลิกเลย ไม่ใช่ว่าหนู ให้เขามารอที่หน้าหอแล้วหนูค่อยยกเลิกไปเอาคนใหม่ อันนี้มันก็ไม่ใช่ แล้วก็หนูก็อยากจะขอพี่ๆนะคะ อย่าวอนไปถึงเรื่องเพศที่3เรื่องอะไรต่างๆ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกัน ซึ่ง เกี่ยวตอนนี้ก็คือการเรียกรถ2 ครั้งแล้วมีปัญหา ที่มีปัญหาหนูมีปัญหาจริงค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนผิดที่หนูเรียก2 ครั้ง แต่หนูก็มีเหตุผลในของหนูก็คือหนูรีบไปทำงาน หนูก็เลยต้องยกเลิก เวลาแค่8 นาทีมันอาจจะไม่นานสำหรับคนอื่น แต่สำหรับหนูมันนาน เพราะว่าหนูต้องรีบไปแล้ว วอนพี่ๆเข้าใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกรณีนี้นะครับ ผมดูแล้วนะครับ ไรเดอร์เนี่ย หลังจากที่ได้รับออเดอร์นะครับหรือว่าได้รับงานแล้วเนี่ย ก็คงจะรีบขี่มานะครับแต่ว่าผมเดาเอานะครับว่าน่าจะเป็นกรุงเทพนะครับหรือว่าในเขตชุมชนเนี่ย8 นาทีนะครับ ผมก็ว่าเขา ขี่ได้เร็วแล้วนะครับ8 นาทีเพราะว่ายิ่งในกรุงเทพเนี่ยรถติดมากนะครับกว่าจะผ่านไฟแดงกว่าจะอะไรมาได้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะเร็วนะครับยิ่ง งานที่ได้เนี่ยมันยิ่งระยะทางไกลนะครับเพราะผมก็ไม่ทราบว่า ตัวแอปเขายิงงานให้ไรเดอร์เนี่ยระยะทางเท่าไหร่กันบ้างนะครับ แต่สำหรับไลน์แมนเนี่ยมันไม่เกิน4 โลนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยมันก็ ถ้าเกิดว่าติดไฟแดงด้วยอะไรด้วยมันก็จะใช้เวลาอยู่ ประมาณสัก5 นาทีนะครับนี่ขนาดอยู่ชลบุรีรถไม่ค่อยติดนะครับก็จะอยู่ประมาณ 4-5 นาทีนะครับ อันนี้คือรวม รถติดไฟแดงแล้วด้วยนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เหตุการณ์เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าเกิดว่าตัวแอปนะครับทุกแอปเนี่ย จะมีการชดเชยให้ไรเดอร์นะครับผมในกรณีที่มาถึง จุดที่มารับลูกค้าหรือว่า จะไปรับ อาหารเนี่ย พอไปถึงควรจะได้ค่าน้ำมันหรือค่าเดินทางก่อนนะครับ อย่างน้อยๆในกรณีที่โดนยกเลิก ไรเดอร์ก็จะไม่ต้องวิ่งฟรีนะครับแล้วก็จะได้ไม่มีการมาทะเลาะหรือว่าถกเถียงกัน สำหรับไรเดอร์กับร้านค้าหรือว่าไรเดอร์กับลูกค้านะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไรเดอร์ก็ยังได้ค่าน้ำมันกลับมานะครับแล้วก็ได้รอรับงาน ต่อไปได้เลยนะครับผม ของไลน์แมนเนี่ยบางทีไปถึงร้านแล้วร้านไม่เปิดนะครับเพราะผมเนี่ยก็โดน2 ครั้งแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าได้ค่าชดเชยมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้ยกเลิกผ่านแอดมินนะครับถ้าเกิดในกรณีที่ยกเลิกผ่านแอดมินเนี่ย มันก็จะได้ค่าชดเชยเลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยโดน ร้านไม่เปิดเนี่ยประมาณ2 ครั้งถ่ายรูปยกเลิกงานเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีการชดเชยเข้ามาหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลนะครับหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลสวัสดิการให้ประชาชนเนี่ยควรจะเข้ามาดูแลนะครับเกี่ยวกับไรเดอร์ กับลูกค้าหรือว่าการทำงานของไรเดอร์นะครับควรจะมีอะไรให้มันเป็นบรรทัดฐานเดียวกันนะครับคือทุกค่ายน่าจะปฏิบัติคล้ายๆกันหรือเหมือนกันนะครับ ควรมีค่าชดเชยในกรณีที่ร้านปิดหรือว่าไปถึงจุดที่ลูกค้ากำหนดแล้ว แต่ลูกค้าเกิด ยกเลิก อย่างเนี้ย ปัญหาทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดนะครับ เอาเป็นว่า อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานรัฐนะครับ ก็ มาดูในส่วนตรงนี้หน่อยนะครับ ไม่ใช่ให้ตัว ประชาชนมาเผชิญหน้ากันเองนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยเขาไม่มาดูนะครับเขาไม่มาสนใจว่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ว่าไรเดอร์จะเป็นยังไง หรือว่าลูกค้าจะเป็นยังไงเขา สนแต่เงินอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ